ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับทางเพจที่ดินนครนายกคุณเต้ยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินแบ่งขายนะครับ เป็นที่ดินแบบจัดสรร พิกัดของที่ดินก็จะอยู่ที่หน้าโรงเรียนนายร้อยจปรของเรานะครับ ห่างจากถนนโรงเรียนนายร้อย 500 เมตรนะครับ จะมาเจอแปลงที่ดิน โครงการของเราชื่อว่าโครงการ mountain 9 นะครับ หน้าโครงการติดกับถนนต้นกระบอกน้อยนะครับ
ต้นกระบอกเขาน้อย
ต้นกระบอกเขาน้อย ถนนหน้าโครงการก็อยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะครับ แปลงที่ดินที่ผมจะพามาดูคือแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่อยู่ที่ 200 ตารางวา ในราคาขายในราคา 2 ล้านบาทนะครับ มีทั้งหมดตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นมีทั้งหมดอยู่ 6 แปลงนะครับ แต่ 2 แปลงแรกนี่ก็คือติดถนนหน้าโครงการนะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับ อันนี้ 2A อันนี้แปลงนี้ก็คือ 2B นะครับ ส่วนฝั่งทางโน้นก็จะเป็นที่อยู่ฝั่งทางทิวเขานะครับ ทางโน้นก็จะเป็น 3A 3B แล้วก็ 4A แล้วก็ 4B ครับ ท่านใดสนใจหรือต้องการเยี่ยมชมโครงการของเราก็ติดต่อมาได้ทางเพจที่ดินนครนายกคุณเต้ยนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ 0864098045 หรือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือเพจช่องทาง YouTube นะครับ จะเป็นที่ดินนครนายกคุณเต้ยนะครับ หรือใครต้องการดูที่ดินมีรูปแบบหลายอย่างของเรานะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ติดตามได้นะครับ ส่วนที่ดินโครงการนี้ของเราก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
กดหยุด เมื่อกี้พ่อไม่ได้พูดนะ